โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาแจกสคริปต์นะครับคุณผู้ชมในตัวรัน F นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมมาสอนหาคีย์นะครับผมแบบง่ายๆนะครับก็วางสคริปต์ลงไปแล้วก็ execute เหมือนเดิมนะครับก็สคริปต์ตัวนี้ก็อัปเดตอีกแล้วนะครับก็รอมันโหลดสักครู่นะรอยืนรอไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองอ่ะโอเคแล้วก็เลือกอาวุธนะครับเลือกเป็นหมัดนะครับแล้วก็ bypass teleport ก็เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ผมจะฟาร์มคาตาคุริก่อนนะครับนี่นะก็ ถือว่าฟาร์มไวนะครับสคริปต์ตัวนี้ เป็นไง ก็ยังสุดจัดสุดติ่งกระดิ่งแมวเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะไป auto farm ต่อกันเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นความเร็วในการ auto farm นะครับ ก็ฟาร์มได้ทั้งเกาะใหม่เกาะเก่าได้หมดเลยนะครับ ที่อยากฟาร์มนะ ประมาณนี้นะครับ ความเร็วก็จะแบบ นี้นิดนึง เพราะว่าเกาะนี้มันมีต้นไม้บังอ่ะ ก็ไปฟาร์ม bone กันต่อดีกว่านะครับ นี่นะครับฟาร์ม bone ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมก็ไปโหลดมาใช้กันได้เลยนะครับผม บ๊ายบาย